ค่าไฟแพงมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาลดค่าไฟด้วยแผงโซล่าเซลล์กัน แล้วรู้หรือเปล่าว่าใช้ได้ทั้งตู้แช่ตู้เย็นเลยนะ ไฟแสงสว่างก็ใช้ได้ด้วยแบต2ลูกค่ะพี่ๆแล้วเชื่อหรือเปล่าว่าราคาแค่ 68,000 บาทรวมแล้วทุกอย่าง oh my god สิ่งที่พี่ๆจะได้นะคะ คือแผง 3 ค่ะ อินเวอร์เตอร์ 1 ค่ะ charger 1 ค่ะ รวมไปถึงแบตเตอรี่ 2 ลูกตู้เย็นตู้แช่พร้อมการติดตั้งให้เลย โอ้ เหนื่อยนะเนี่ย โอเค ไปดูกันเลยค่ะสำหรับบรรยากาศในการติดตั้งนะคะ อย่างแรกก็ต้องเอาของลงก่อนนะ ก็จะใช้แผง 3 แผง 340 วัตต์นะคะ เราจะต่ออนุกรมกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้เลยนะคะ ก็จะใช้เป็นตัว MC4 เนาะที่ติดมากับแผงอยู่แล้วนะคะ ต่ออนุกรมกันเลยนะคะ บวกเข้าลบนะ ตัวนี้จะเป็นภาพวิวนะคะที่ได้หลังจากการติดตั้ง
เราจะใช้
Bosch นะคะ ในการติดตั้ง charger ค่ะ ตัวนี้จะเป็น charger MPPT ที่สามารถที่จะ boost กระแสได้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะดีต่อลูกค้ามากๆนะคะ แล้วก็ไฟที่ได้มานะ หลังจากที่แผงผลิตมาแล้วมันเหลือใช่ไหม charger ตัวนี้ก็จะทำการเปลี่ยนนะคะ เอาไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ที่เราเซตไว้ แบตเตอรี่ในวันนี้นะคะ เราจะใช้ 120 แอมป์นะคะ 2 ลูกนะคะ หรือภาษานะคะ เราก็จะเรียกว่า 24 โวลต์ 120 แอมป์นั่นเองนะ ไปดูทางกัน
ไม่มีครับ ไม่มีสะพานครับ ไปแต๊ เอาหอบกั้นหายใจเลย หนึ่ง สอง สาม ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งอมก๋อย ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งแม่ฮ่องสอน ดู อะไร บอกกั้นหายใจ อุ้ย
เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆที่รับชมมาถึงตรงนี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้น้องด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้น้องด้วย บ๊ายบายค่ะ